ประตูร้อยบานมรณะ วิเพลงเพลงเพลง
เดี๋ยวโชว์
ตึ้ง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 
อะไรเดี๋ยวว่า
รอก่อนรีบมันกำลัง
ปรับภาพกากเลยนะ เป็นไงปรับภาพสูงสวยป่ะ
สวยสิ
ปรับภาพปรับภาพต่ำก็สวยเหมือนกัน ลื่นปื้นเลย
เหรอ
อะไรวะอ๋อ
ประตูที่หนึ่งประตูที่สองผ่านไปมาที่ประตูที่สาม
แต่แต่แต่ เจ๋ไม่มีอะไร
ประตูที่สามผ่านไปประตูที่สี่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ กุญแจ เจอกุญแจยังเจอละ ทำไร ทำไมต้องย่อด้วย
ย่อ เอ้ยอยู่ไหนวะอ๋อ
ประตูที่ห้า พระนำดิเออ
เปิดไฟ
เฮ้ยเขามีไฟฉาย
อ่า ดูหลวงพ่อนะลูก
อ่ะหลวงพ่อนำเลย
หลวงพ่อบอกให้หลวงพ่อบอกให้แอบไม่ต้องแอบนะลูก โอเค
โอเค
แมว มา
ออกไงอ่ะอ๋อ
ฮะ
โอเคฮะหลวงพ่อหลวงพ่อขอบคุณที่เป็นไกด์ให้
โอเค
มันจะมีแมงมุมมุ้ย
ระวังนะ
ไม่รอเลยหลวงพ่อ
เวลาเป็นเงินเป็นทอง
อ๋อเวลาหลวงพ่อเราสำคัญ
ได้แล้ว
ต้องรักษาเวลาให้หลวงพ่อ
มาแน่เจ๋
อุ้ยอ้าเสียงอะไร
ระวังระวังเจอสไปเดอร์แมนเกาะมุมจอนะลูก
อะฮะ ไม่มีไฟหลวงพ่อเราด้วย
เออมีแล้วก็พริบแล้วลูกเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เข้าแล้วมีเสียงมาแล้วหลวงพ่อ
ออกเลย
รัชมาแล้วหลวงพ่อ
หมอ
ไม่มีสไปเดอร์แมนเกาะใช่ไหมไม่มี
ไม่มี เนี่ยไม่น่าจะมีว่ะ ระวังนะทางมืดยาวแบบนี้
ฟังเสียงอยู่ อุ้ยชิดชิดสไปเดอร์แมน
เป็นจริง โอ้ย โอ้ยก้มหน้าลงลูกก้มหน้าลง
อุ้ยชิดหลวงตา ประตูอยู่ไหนหลวงพ่อ
ลงมาข้าง โอ้ยไฟฉายหลวงพ่อจะหมด บริจาคไฟฉายได้โอนมาที่เบอร์ wallet นี้
หลวงพ่อประตูอยู่ไหน หลวงพ่อ
เปิดรับบริจาคทุกวันนี้ wallet <laughs>
มันอยู่ไหม
มาได้แล้ว
มันอยู่ไหม <laughs> กำลัง moonwalk มองไม่เห็นหลวงพ่อมีลิ้นชักขอเปิดหน่อย
หลวงพ่ออยากได้วิตามินซีมากลูก เฮ้ย
หลวงพ่อ
ไฟฉายหมดแล้ว ไฟฉายหลวงพ่อหมด
ไม่มีอะไรเลยในตัว ครึ่งหลอดตอนนี้
ประตูล็อกนะลูกเปิดกล่องตามใจชอบเลย
เจอแล้ว
โอเคไปเปิดเลย อาตมาเคาะอาตมาเคาะไฟฉายอยู่แป๊บนึง
อ๋อกำลังเข้าไปฉายให้ทางมันติด มาแล้ว
มีคนโดนมี
เฮ้ยใช่เหรอ
<laughs> เฮ้ยกระพริบนะลูกเตรียมตัว
ได้ยินเสียงแล้ว รัดใช่ไหมใช่
ตัวเดียวแหละ ฮึบ
ถ้าแอมบูชมานี่จบเอ้ย ยังไม่ยังไม่มีดวงตาโอเคหลอดเองขอโทษ ใครเปิดอ่ะ
ฮะ
ชักเปิดเอง
รูปจับรูปจับรูป เนี่ยเดี๋ยวลูกวิ่งเก่งไหมลูก
พอได้โอ้มันมีตาแล้วหลวงพ่อมันมีดวงตาแล้วหลวงพ่อมันต้องตายแน่
วิ่งเก่งไหมลูกเดี๋ยววิ่งเก่งไหม
พอได้อยู่พอได้อยู่เดี๋ยวตายด่านเนี้ยใช่สิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสคริช
ตอนไหนวะลูกมองไม่เห็น
เฮ้ยพีช
เอ้า
พีชพีช
อุ้ย
อุ้ยเจ็บ
หากุญแจลูกหากุญแจลูกอาตมาหาไม่เจออาตมาไม่มีไฟ
มองไหม ไม่มีเหมือนกันอัตไม่ใช่อัตมาหลวงพ่อ
อ๋อนี่ไงมีไฟฉายแล้วลูกเจอไฟฉายแล้ว
เมื่อกี้โดนสคริชกัดอะ
หากุญแจลูกหากุญแจนี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้ว
ไม่เป็นไรกัดเดียวเหมือนมดกัด
เฮ้ยพีช จะตายแล้วอะ
ฮะ
มันจะตายแล้วเลยปิดหนึ่งเนี่ยเลือดอะ
เอาลูก อีกอีกหนึ่งประตูเฮ้ยเดี๋ยววะ
อะไร
โอเคเจอแล้ว พร้อมยัง
อ๋อ พร้อมแล้ว <laughs> จะเจอซิกแล้วหลวงพ่อ
แอบแอบลองแอบในตู้ได้นะแอบในตู้ได้นะลูก
แมวแมว ไม่เป็นไร
มาแล้วลูก
มันมาแล้วหลวงพ่อทำไงดีหลวงพ่อ
ไอ้ก้อนดินน้ำมันมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเป็นไง แงซ้ายรถซ้ายเอื้อ มอ
โอ้กู
ยผิดทาง
อาตมาอ้อมลูกอาตมาอ้อม
อ้อมคือกันเรือตาย
รอดไหมลูกรอดไหม
วะมองไม่เห็นประตูเลี้ยวผิดทางเลย
ตายไหม
ตาย
ไม่นะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูสู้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 
พิมพ์สาธุเก้าเก้าเก้าเพื่อให้ผมรอด เพื่อให้อาตมารอดพิมพ์สาธุเก้าเก้าเก้าอ่ะ
นั่นแหละ อ่าเรียบร้อยหลวงพ่อมีอะไรให้ทำอีกไหม เดี๋ยวทำไมไฟกระพริบอย่างรุนแรงหลวงพ่อ มาแล้วหลวงพ่อ
โยโยจะทำเสียงแบบนั้นไม่ได้นะอาตมาไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้เกือบแล้วนะ ทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง
เก้าแล้วจะห้าสิบแล้ว
อ่าโอเค
เอ้ยย่า
อาตมา โอเคอาตมาออกแล้ว
เออ อาตมาสู้ไม่สู้เอ้ยไม่ใช่อาตมาหลวงพ่อสู้ไม่สู้
แต่ว่าอาตมาท้อ อาตมาไม่อยากเล่นแล้วเจอด่านนี้ไปหลายรอบแล้วนะ
ย่อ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 ใส่ย่อเออ
เจอเจอเจอแล้วหนึ่งเล่มนะลูก
สามเหลี่ยมสี่อุ้ยอย่างตึงเลย
อา อาตมามองไม่เห็น มืดชิบหายลูกมีไหมนะ
มีอันหนึ่งเล่ม
นี่ไงหนึ่งเล่ม
เฮ้ยมันยังมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ทางซ้ายมันกำลังเดินมา What are you doing มันเลี้ยวไปแล้ว มันย้อนมาหาแล้ว
กวนตีนเหรอลูก มันกวนตีนหลวงพ่อลูก ตอนนี้อาตมาขาดแค่
เฮ้ย
เฮ้ยเดินมาทำไมลูก
นี่ไม่เห็น ชั้นนี้ไม่เห็นเลย
<laughs>
เออมันมา
แอบดีรออะไรอ่ะ
มันอยู่หน้าตู้นะ มันอยู่หน้าตู้ของคุณมันชะโงกซ้ายโยกขวาว่ามีใครอยู่ในตู้ไหม
อาตมากำลังกดเล่นมินิเกมอยู่
อย่าเพิ่งออกมานะ รอให้มันไปไกลก่อน
ไปยังลูก
มันมันมันกำลังเดินไปมันไปแล้ว นั่นน่ะสีเขียว
นี่ไงหนึ่งเล่ม วงกลมไม่ใช่วะ
ฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่ข้างล่างเอ้ยมาข้างขวาขวาข้างขวาเล่มแดงๆ
นี่มีไหมลูก
ตรงไปข้างหน้าเลย
เฮ้ยถูกแล้วหมดแล้วครบแล้วครบแล้ว
ไปดูเลขไปดูเลขแล้วไปไปดูเลขหลังโซฟา
แอบก่อนลูกแอบ
มันอยู่ข้างล่างไม่เป็นไร
หกสามหนึ่งหนึ่งหกสามหนึ่งหก
หนึ่งหกสามหนึ่งหกใช่ไหม
มายังลูก หนึ่งหกสามหนึ่งหก
มันอยู่ไหนไม่รู้มันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ล่างล่าง
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้พิมพ์มาเลย พิมพ์อยู่ข้างล่าง
หนึ่ง หก สามหนึ่ง หกอะไรลูก
มันอยู่ข้างล่างมันกำลังเดินมา
ไอ้โง่
<laughs> สู้สู้สู้
นี่ผ่านแล้วรอบแรก
เป็นเดี๋ยวเป็นผีที่มีประโยชน์
เป็นฝีเป็นประโยชน์มาก
รู้สึกคิดกัดไปทีหนึ่ง
เออไม่เปิดโอเค
มันไม่ต้อนรับ
มี
มันไม่ต้อนรับหลวงพ่อ
มีไฟฉายมีไฟฉายเอ้ยไม่ใช่มีมีนี่เออไม่ใช่ไฟฉาย
มันคือไฟช
โอ้ไม่เห็นมีอะไรเลยลูกโอ้ง่ายจัง แต่มาไม่อยากหากุญแจเลย
หาเถอะ
ขี้เกียจ อ๋อนี่ไง
โอ้มาอยู่ห้องท้ายๆเลย
มึงตกอยู่ตรง
เป็นไร
ไม่ได้ต้องตกอันนี้เดินผ่านบ่อยมากเลยโอ้ลูกดูนะ
มาแล้วหลวงพ่อ เสียงมาแต่ไกลเลย ไปแล้วลัช
นี่เราแอบได้มากกว่าต่ำกว่าน่าจะได้แค่ห้าวิแล้วมั้งนั่นน่ะใช่หมอ
น่าจะ
เฮ้ย อะไรวะ
กุญแจ
เอ๊ะ ทำไมลูกค้าที่ชอบวางกุญแจไว้ตรงนี้จังเลย
วางไว้ที่พื้น
รอรอรอ
กระพริบแรงมาก มาแล้ว เสียงมาแต่ไกลเลย
เฮ้ย
อุ้ย ambush
โอ๊ะ อ้า
เป็น ambush <laughs> เนี่ย ambush วิ่งไปวิ่งมาเนี่ย รอด้วยสิกำลังฟาร์มของ หาวิตามวย
โอ้ยเอาไปทำไม มืดมาก ไฟฉายไฟแช็กอ้าวโก้ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ ว้าโอ้โห
เจอ
มึงกัดกูทีครึ่งหลอดเลยเหรอ
ใช่ โคตรแรงอะ แล้วว่าเราควรรีบออกจากห้องนี้นะ เกาะไหมมีไหม
แล้ว
ไม่มี
โอเคจัดรูปเลย
เอาใครแย่ง
<laughs> เอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ย
เออเอาผิดผิด <laughs> เอาผิดผิดโทษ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 สับสนมึนเมานิดหน่อย
เก้าแล้วสิบเก้าแล้วห้าสิบยังห่างไกล
อุ้ย
กระพริบเลือกเลยเลือกเลยเลือกตู้เลยเดี๋ยวโชว์เซียนโชว์เซียน แอบบูช
ไม่ใช่
อ่ะไม่อะไรหรอกเรียกมันตัวเดียวแหละไม่เป็นไรคนละตัวแหละไม่เป็นไร
เป็นไร
เปิดแล้ว เออ
อะไร
โซนตู้ ไม่เนียนครับไม่เนียนไม่เนียน พริบ
ตัวนี้
มาแล้วลูก
เข้าแล้วเข้าแล้ว ลัช
ทำไมไฟต้องแตกด้วยล่ะ เฮ้ย
ยังพี่แย่จัดเลย
<laughs>
โคตรเหมือนอ่ะ
เฮ้ยเจอ ไม่เนียนเขาไม่เนียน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 
<laughs> มันไม่มืดอะ ตกใจมาเลย
เฮ้ยแต่มันก็มาตอนกลางวันนะแอมเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยเห็นตาเห็นตา
พร้อมวิ่งยางพร้อมวิ่งวางสามห้านะสามห้านะลูกสามห้า ห้องสามห้าลูกอีกอีกสองอีกสองประตู
วิ่งผิดแน่เลยอะทำไงเห็นประตูสองด้านวะต้องมุมยังไงวะ
มันจะมี มันจะมีไฟไฟ
รู้แล้วรู้แล้ว
มันก็มันก็วิ่งวนได้แหละแต่ต้องห้ามพลาดตรงที่มันก้มอ่ะ
คือวิ่งจะเข้าประตูมันกลับเลยอะ
ห้ามพลาดตรงก้มอ่ะ พร้อมยังลูกไป ย่อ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  เอ้ยอ้อมไม่อ้อมอ่ะโอเคเจอแล้ว
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งตรงข้าม
วิ่งไปห้ามพลาดตรงก้มก้มตู้อ่ะอย่าพลาดแค่นั้นแหละ
เออประตูฝั่งตรงข้ามของบานเลย
ดีนะ
มาแล้วห้องห้องมือแล้วห้องมือแล้ว
แล้วห้องมือแล้วห้องมือแล้ว รอดไว้เฮ้ยไอ้โง่
เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ
ไอ้โง่ได้แค่นี้เหรอ สวัสดี
พอดี เฮ้ยรอบนี้ยังมาเลือดไม่ลดสะแอะ อุ้ย
แล้วนิ่งนั่นลุง
ทำไมไฟกระพริบ
เออ
อ๋อคุณมี คุณมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังไอ้ตัวนั่นนะ
อยู่หน้าตู้เลยพี่บอกระวัง เข้าละ
มาเลยด้วยว่าเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเกือบแล้ว ลืมลืมลืมเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียง
มันกระพริบ
ลืมลืม มัวแต่ทำอยู่ <laughs> เออโอ้โหระวังก้มเลยนะก้มก้มก้ม
เห็นละเห็นละมันอยู่ฝั่งไหนอะทางขวาใช่ปะ
โอ้ใช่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  อยู่หน้าประตูเลยอะ
ประตูอยู่ไหนอะ
เร็วโอเค
เห็นละ ประตูอยู่ไหนอะพี่พี่
สี่เก้าแล้วลูก ไม่ต้องก้มแล้วเออ
ไม่ได้ไม่อยากเสียเลือดไม่อยากเสียเลือดเสียเนื้อ
นี่แหละเนี่ยเสียเลือดแน่บอกเลย
โอ้ my god <laughs> ห้องสมุดแล้วเหรอ
เอาไง ใครใครหาบนใครหาล่างใครหาซ้ายใครหาขวา
เดี๋ยวไปทางซ้าย
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปขวาเก็บแผนที่มาด้วย ไปย่อ เดี๋ยวไปขวาเอง มืดมากลูก
ไม่มืดนะ ตอนนี้มาอยู่ไหน
อยู่ฝั่งขวาลูก
เก็บมาละ
พอได้มาหนึ่งเล่มพอได้มาหนึ่งเล่มได้ศูนย์
ได้เหมือนกัน
มันไปซ้ายลูก
เห็นละเห็นละ
ทำไมกูต้องเรียกพ่อด้วยวะ
นั่นน่ะสิเออ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างตอนนี้
นี่นะ องค์กลมดาวสามเหลี่ยมห้าเหลี่ยม
ว้า
ตายเหรอ
เก็บไม่ทันเก็บไม่ได้มันสูงเกิน ไม่นะ มันสูงเกิน ตอนนี้ขาดอะไร
ตอนนี้ขาดแล้วหนึ่งนะ ถ้าหยิบมันจะมีเสียงเปล่าวะ
ไม่มี
ห้าเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยม ดาว
แล้วก็สามเหลี่ยม
ไปเดิน เดินเลยลูก
อืม เดินอยู่ เอาพี่ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
มาสับกันเล่นอะไรเนี่ย
เอายืน
ครบยังวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ดูก่อนดูก่อน เฮ้ยเฮ้ยซ้ายไปเร็วๆ โอเค
ตอนนี้คือคำบีบทั้งตัวมันเดินไปไหนวะนะ มันเข้าไปข้างบนอะ
เดินขึ้นไปเดินขึ้นเดินขึ้นขาดอะไร
ตอนนี้น่าน่าจะครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วนี่
ตอนนี้มันอยู่ไหน
อยู่ข้างบน
ข้างล่าง
เอาเหรอ เร็ว เออใครเข้าประตูอะ ดูเลย
วงกลมเท่าไหร่
วงกลมห้า
วงกลมห้า ดาวเจ็ด
ห้าเจ็ด
สามเหลี่ยม ศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเหลี่ยม
ห้า เอ้ยห้าเหลี่ยมวะห้าเหลี่ยมหกดิ
หก สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมไม่มีสี่เหลี่ยมแบบไหนวะ
เฮ้ยไม่มีสี่เหลี่ยม
เอ้ยสี่เหลี่ยมสามเปล่า
เหรอ
ลองดู <chuckles>
ไม่ยังไม่อยากหาใหม่นะ
อ่าเดี๋ยวลองลองดูห้าเจ็ดศูนย์หกสามไป
นี่หาสี่เหลี่ยมก่อน อยู่ใกล้มาก อุ้ยชิต
อ้าวตาย อ้าวมันอ้อมมาด้วยก็ไม่ธรรมดา <chuckles>
เฮ้ย เกินปุย
โอเคครับขอจบเพียงเท่านี้
สี่เหลี่ยม จบละลาก่อนทุกคน
ลาเธอได้สักที <laughs> ลาก่อน
มันอ้อมมามีเป้าหมายมากอะแบบเดินตึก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 
มันมาได้ด้วยนะเฮ้ยมันไม่เคยมาตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อะไรอะดูมันเกลียดมันที่เบ่งเลยค่ะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันหายไปไหนวะ